เปิดตัวแบบหล่อเท่ ช่วงนี้พี่โคตรติด map A Dusty Trip เลยเว้ย ติดงอมแงมเลย จนลืมมาคิดถึงคอนเทนต์ที่จะทำแต่ละวัน <laughs> อ่ะ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ พี่จะมาเล่นตัวละครที่รวมทุกตัวละครที่มีชื่อคำว่า Mech นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีตัว Titan Cameraman ด้วย ซึ่ง Titan Cameraman เนี่ย ปัจจุบันมี 5 ร่างแล้ว ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ บอกอยากให้พี่ใช้ 5 ร่างนี้ในการผ่านใน map มันจะผ่านยังไงวะ แต่เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ แต่คอนเทนต์ในวันนี้พี่จะเอาตัวละคร Mech ซึ่ง Mech เนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับ ก็คือ Mech Bunny Titan อัปเกรด Mech Cameraman แล้วก็ Mech Cameraman นะครับผม โดยที่พี่จะเอาไปลงใน Endless นะครับ ก็ไม่รู้จะไปได้ไกลหรือเปล่าเนาะ จากประสบการณ์ที่ทดลองมาใน map ทั่วไปเนี่ยพี่รู้สึกว่าน่าจะไปได้สักประมาณ 50 wave ก็สุดๆแล้ว เพราะว่า damage มันไม่เวอร์นะครับ อย่างตัว Mech Bunny Titan เนี่ยมัน damage เยอะก็จริงแต่ว่าเป็น damage ปลอมนะครับ อย่าง DPS มันอะวิละ 60,000 กว่าใช่ไหมตอนเลเวลสุดท้าย แต่ว่ามันต้องโดนทุกส่วนของร่างกายจริงๆอ่ะถึงจะเป็น 65,000นะครับ อ่ะก็สรุปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น 3 ตัวนี้เนาะก็คือ Mech Bunny Titan อัปเกรด Mech Cameraman แล้วก็ Mech Cameraman ทั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเอาตัวทำเงินไปช่วยเพิ่มก็จะเป็นตัวซันต้าลูกรักเหมือนทุกครั้งนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นอะไรดี Speaker Woman รถฟาร์มไหมหรือ Scientist Cameraman ดีวะ เอาเป็น Speaker Woman รถฟาร์มแล้วกันพี่เบื่อหน้า Scientist Cameraman ละใช้บ่อยใช้บ่อย <laughs> ซันต้าไม่เบื่อนะซันต้า fan art เยอะไม่เบื่อส่วนแจก godly เนี่ยแจกพรุ่งนี้นะครับวันที่ 13 เมษายนนะก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผมส่วนวันนี้จะเป็นแจก Titan Sigma Man ท้ายคลิปนะครับก็ไปลุ้นแล้วกันนะครับว่ามีใครทำถูกกติกาสักกี่คนนะครับผมก่อนไปเริ่มคลิปพี่ขอฝากร้านที่ซื้อตัวละคร Toilet Tower Defense แบบปลอดภัย 100% ด้วยนะครับ
ถ้าน้องๆอยากได้ตัวละครที่ถูกแสนถูก วันนี้พี่ขอเสนอ ร้านซื้อตัวละครที่ถูกแสนถูกอย่างร้าน Bew PaKorn ที่การันตียอดซื้อขายที่มากกว่า 100,000 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็น gem หรือตัวละครก็มีขายทุกอย่าง และต้อนรับปิดเทอม summer sale นะครับ สินค้าทุกอย่างทางร้านมีการปรับแบบถูกสุดคุ้มมากๆเลยครับ ขนาด DJ TV Man ที่หายากแสนยาก จากราคา 3,000 กว่าบาทลดเหลือเพียง 1,899 บาทเอง หากนึกถึงสินค้าราคาถูกอย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ
เท่าที่ดูนะครับ ช่วงแรกก็คงต้องลงซันต้ากับ Speaker Woman รถฟาร์มเหมือนเดิมก่อน แล้วก็คิดว่าไม่เกิน wave ที่ 4 นะครับ จะได้วาง Mech Cameraman เนาะ เพราะงั้นก็ช่วงแรกก็ปล่อยๆให้พวก Toilet ออกไปก่อนนะครับ ตัวละคร Mech Cameraman เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่ชอบดีไซน์มากๆเลย คือมันเป็นการขี่หุ่นนะฮะคำว่า Mech เนี่ยน่าจะย่อมาจากคำว่า Mechanic เนาะที่แปลว่าช่างเครื่องนะครับ หรือไม่ก็อาจจะใช้กับคำว่า Mechanical ก็ได้ ก็ดูสมเหตุสมผลกับการที่แบบไปนั่งขี่ขับเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้เนาะอ้าวนับ wave ผิดว่ะ ประมาณ wave 5นะครับไม่ใช่ 4 นึกว่า wave 4 จะได้วางแล้วก็ wave 5 วางตัว Mech Cameraman ร่างแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นเลเวล2ต่อเลย คิดว่าน่าจะอัพตัวนี้ให้ตันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้เงินในการอัพน้อยมากๆเลยนะครับ อีกเวล2ไป 3 ก็ 500 แล้ว 3 ไป 4 800ป่ะ แล้ว 4 ไป 5 1,000 นะครับ ก็คงเอาแค่ตัวเดียว คงลงแค่ตัวเดียวอะลงมากน่าจะชิบหาย เดิมทีไอทีม Mech เนี่ยมันก็ไม่ได้โหดอยู่แล้วเว้ย คือมันใช้ในการลง Nightmare ได้ แต่ว่ามันใช้ในการลง Endless ไม่ได้นะครับ มัน damage เบาเบาเกิน แต่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ตัวอัปเกรด Mech Cameraman เนี่ยสามารถเอามา solo Nightmare ได้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ คิดว่า wave ที่ 10 เนี่ย wave หน้าก็น่าจะขึ้นเลเวล5ได้แล้วใช้แค่ 1,000 นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำการลงตัวอัปเกรด Mech Cameraman นะครับ พูดตรงๆเลยพี่แทบไม่ได้เอามาเล่นเลยตัวอัปเกรด Mech Cameraman ใช้น้อยมากน้อยครั้งเลย ก็เดี๋ยววางแถวนี้แล้วกันเนาะบนลาวานะครับ พี่จำได้นะครับว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ตีค่อนข้างไกลมากๆนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิด 55 65 ข้อมูลตัวนี้พี่ไม่แน่นละกันเพราะว่าพูดตรงๆเลยใช้ในการเล่นน่าจะประมาณ 2-3 ครั้งเอง มันมาใกล้ๆกับตัว Titan Sigma Man ใช่ไหมพอ Titan Sigma Man มาพี่ก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเว้ยอัปเกรด Mech Cameraman เองก็ค่อนข้างดีนะ มัน slow ได้เหมือนกันอ่ะคือเลเวล2คือมันรู้สึกว่ามันจะใช้หมัดในการต่อย slow ป่ะ อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะ ใครมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ หลักๆมันก็จะใช้พวกมือเนาะ มือในการโจมตีก็มีจะถืออาวุธตอนหลัง แล้วก็ใช้ปืนในการยิงด้วยก็คือโจมตีหลายส่วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เริ่มต้นมาตีเร็วกว่า Mech Cameraman ธรรมดาแล้วกัน ก็เป็นร่างอัปเกรดเนาะ อ่ะ ขึ้นเลเวล3นะครับ เลเวล3 damage 3,000 ระยะ 25 cooldown 0.5 DPS วิละ 6,000 นะครับผม ส่วนตัวใช้เงินในการอัพไม่ได้แย่ละกัน ถือว่าไม่ได้แย่ ต้องเรียกว่าไม่ได้ใช้เยอะเวอร์เกินไปนะครับ เนี่ยพี่ชอบแอนิเมชันในการที่ขยับหุ่นอะเห็นปะหุ่นมันโยกอะแล้วแบบมันดูคิดดีไม่ได้เว้ย <laughs> ก็เลเวล3ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าเคลียร์ wave ได้เร็วแล้วกัน เลเวล4เนี่ยน่าจะตีเร็วขึ้นนะครับ เลเวล4นะฮะก็จะมีปืนเลเซอร์เข้ามาไอ้ปืนเลเซอร์เนี่ยมันไกลมากเลยเว้ยแต่รู้สึกว่าจะไม่แรงเท่ากับไอ้ระยะประชิดที่เอามือทุบนะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ะอ่ะก็เดี๋ยวเก็บเงินยาวๆนะครับในการอัพขึ้นเลเวล4ใช้ 4,500อ่ะ wave 19 ก็ขึ้นเลเวล5นะครับโอ้โหนี่ยิงเลเซอร์2อันเลยสีแดงนะทำไมร่างอัปเกรดทุกตัวส่วนมากเวลายิงเลเซอร์จะเป็นสีแดงวะไม่อาจจะเพราะว่าหลังๆเนี่ยเลเซอร์สีแดงมันน่าจะแรงกว่าใช่ไหมอย่างตัว Large Laser Cameraman หรือ Red Laser Cameraman เองก็สีแดงเนาะ เอาไงดีเดี๋ยวไปอู้ damage แรงจังก็ไปอัพ Pumpkin Farmer ให้ตันก่อนละกันมันดูตันง่ายดีนะครับเอ้ย Speaker ไม่ลดฟาร์มดิ <laughs> จำผิด Pumpkin Farmer นี่คิดถึงไงไม่ได้ใช้นานตอนนี้ wave 22ก็ตันทั้ง2ตัวแล้วเนาะสำหรับตัว Speaker ไม่ลดฟาร์มนะครับ wave ที่ 25 นะครับ อัปเกรด Mech Cameraman เลเวลตันแล้วบอกเลยว่า damage เอาเรื่องอยู่นะ slow เนี่ยพี่ไม่รู้ว่า slow กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่เรื่องของระยะการโจมตีเนี่ยบอกเลยว่าไกลมากนี่คือตารางที่พี่ไปหามานะครับบอกเลยว่าข้อมูลเดือดจัดเลยแน่นเกินตอนเลเวลสุดท้ายคือ DPS มาจากเลเซอร์มากกว่าหมัดเนาะก็ถือว่าสมควรแล้วใช้เงินในการอัพรวมๆก็ประมาณ 17,100 นะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากแล้วกันเมื่อเทียบกับ mythic หลายๆตัวละครนะครับตอนนี้พี่ก็วาง Mech Bunny Titan แล้วนะครับไอตัวเนี้ยโคตรแพง <laughs> แม่งแพงเกินเงินในการอัพเนี่ยแรกๆพี่ก็รู้สึกว่ามันดีนะแต่คิดไปคิดมาแม่งพูดยากว่ะพี่รู้สึกมันไม่สุดอะตัวเนี้ยมันเป็น godly ที่ไปออกแนว support มากกว่า support debuff อะไรเงี้ยเอาจริงนะทีมเนี้ยพี่ว่าไปได้ไม่ไกลว่ะตอนนี้คือยังรู้สึกเลยอะแค่ตอนเนี้ย wave 27เนี่ยยังรู้สึกว่า auto skip เริ่มไม่ได้แล้วอะ wave 29ซันต้าสุดท้ายเลเวลตันแล้วนะครับโอเคตอนนี้ตัวทำเงินเราก็ตันหมดละมุ่งสู่การอัพตัวละครยาวๆยาวไปเห็นปะ wave 29ยังแบบโอ้โหหลุดมาขนาดนี้ damage เบาเกินทีมเนี้ยอ่ะถึงเวลาละเก็บเงินแบบโคตรนานยาวๆนะครับในการอัพตัว Mech Bunny Titan ให้เลเวลตันเนาะโอ้กว่าจะอัพตันรอไป wave 35โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยน้องดูเวลาในการเล่นของพี่เว้ยแค่ wave 35นะ17นาที55วินาทีปกติเนี่ย17นาทีนี่ wave 50บวกๆแล้วนะครับจำทีมมิววิ่งได้ปะ แม่งแค่17-18ทีล่อไป52แล้วตอนนั้นนะอ่ะก็เดี๋ยววาง Mech Bunny Titan เพิ่มอีก1ตัวนะครับโอ้สู้ชีวิต <laughs> สู้ชีวิตจัดๆเลยตอนนี้ระหว่างทางก็มีวางตัวอัปเกรด Mech Cameraman เพิ่มอีก1ตัวนะแต่พี่รู้สึกว่า จริงๆเราควรวางอัปเกรด Mech Camera หลายๆตัวมากกว่าวาง Mech Bunny Titan ป่ะไม่รู้นะแต่รู้สึก damage ของ Mech Bunny Titan มันเบาอ่ะมันเบามากๆเลยเว้ยอยากได้เป็น Mech Bunny Girl Bunny Girl ซะด้วยอ่ะวางตัวที่2แล้วกันแล้วก็มุ่งสู่การ skip wave นะครับขอข้ามไปตอนที่เงินพอเลเวลตันเลยแล้วกันพี่ว่าพี่น่าจะได้วางตัว Mech Bunny Titan เนี่ยสัก 3-4 ตัวเนาะแบบเอาให้มันมาช่วย slow รู้สึกมันจะ slow มากกว่าตัวอัปเกรด Mech Cameraman นะครับนี่ถ้าจำได้นะครับตอนต้นคลิปเนี่ยพี่ขอไปว่า ขอไปสักแค่50 wave ก็พอนะครับตอนนี้ก็มาถึง wave ที่50แล้วนะฮะ Giant Smooth Toilet นะครับนี่พี่ขอให้หน่อยดิเหล่า fan art ทั้งหลายพี่ขอวาดเป็น รู้จัก Mech Bunny Girl ป่ะ <laughs> ใครรู้จัก Bunny Girl นี่คือเอาเรื่องอยู่นะพี่จะรอดู Mech Bunny Girl นะครับหยอกหยอกจะวาดอะไรก็วาดมานะฮะวันนี้ตอนท้ายคลิปมี fan art ด้วยแล้วก็วันนี้ไม่ได้แจก godly นะครับพี่จำผิดไว้เป็นพรุ่งนี้นะฮะวันนี้แจกตัว Titan Sigma Man นะครับสำหรับใครที่จะร่วมกิจกรรมแจกตัว godly พรุ่งนี้นะครับก็คอมเมนต์ได้เลยแบบประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแจกตัว godly เก่านะครับก็ถือว่าเป็นการแจกตัวฉลองเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ฮาโลวีนคริสต์มาสอะไรสักอย่างหยอกหยอก <laughs> จริงๆก็คือต้องบอกว่า godly เนี่ยพี่ไม่ได้สุ่มได้มาหลายวันแล้วครั้งนี้ก็พูดตรงๆว่าการแจกครั้งเนี้ยเป็นการใช้ gem ซื้อแล้วกัน <laughs> แม่งดวงเกลือว่ะล่าสุดพี่สุ่มไป200,000นะไม่ออก godly สักตัวเลยเกลือชิบหายแล้วพอเอาอีก100,000เนี่ยไปสุ่ม Titan Sigma Man แม่งออกมา3ตัวพี่แบบอะไรวะเลยวันนี้ก็แจก Titan Sigma Man เลยแล้วกันนะครับราคาก็พอๆกันแหละไม่ต่างกันมากนะ Titan Sigma Man ก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,800 อะเนาะอ่ะ wave 50 Giant Smooth Toilet แตกเรียบร้อยนะครับ wave 58พี่ว่าหลุดแน่เลยวะ <laughs> มันอืดอ่ะรู้สึกตีไม่เข้าแล้วอ่ะชิบหายแล้ว แตกยากแตกเย็นเหลือเกินแตกยากแตกเย็นทำไมรู้สึกพอใช้คำนี้แม่งรู้สึกแปลกๆจริงๆนะ
น้องดูเวลานะแบบใช้เวลาไป 50 กว่านาทีนานนะพี่ใช้เวลาในการเล่นนานมากมากๆเลยวันก่อนอะไรนะมิววิ่ง auto skip ได้ถึง wave 92 ใช้เวลาไป 30 กว่านาที อันนี้อะไรนะไอตัวละครที่มีชื่อคำว่า Mech โอ้โห แล้วดูอย่างนานนานเกิน ดูทรงแล้วไม่น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าทำ damage ไม่พอนะครับ โอ้หลุดเรียบร้อยนะฮะ ก็จบไปด้วยเวลา 55นาที58 วินาทีนะครับ เกือบ 56 นาทีเนาะ ไม่ต้องบอกว่าเกือบ 1 ชั่วโมง ได้ 59 wave สำหรับทีมนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับทีม Mech 3 ตัวนะฮะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากและมีดีแค่เท่นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมแจกตัวละครนะครับผม เหมือนเดิมเป๊ะ มีพวกประเภทแบบว่าเข้ามาดูแล้วก็แบบไม่ทำไม่ดูอะไรทำผิดกติกาเต็มไปหมดนะครับ เรียกได้ว่าเน้นเข้ามาเอาของแล้วก็จากไปนะครับ อย่างเนี่ย 16 นาทีเนี่ยใส่มาทำไม อันนั้นคลิปก่อน แล้วก็มีหลายคนนะครับไม่ได้กดติดตามนะ พี่ก็ไม่แจกนะครับ ก็สุ่มได้เยอะแล้วหลายคนเลยสุ่มได้ แต่พี่ไม่เอามาลงคลิปเพราะว่าน้องเนี่ยมัน เรียกว่าไงไม่ได้ติดตามจริงนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ว่าใครจะได้สำหรับตัว Titan Sigma Man นะครับ เหมือนเดิมเลยแฮชแท็ก KaChaPond แล้วก็ใส่คำว่าแฮชแท็กดวงซวยนะครับ ถ้าใครไม่ใส่ตามมาก็จะสุ่มไม่เจอนะครับผม อันนี้พี่ก็สุ่มเสร็จปุ๊บพี่ก็จะต้องไปดูอีกนะว่าเขากดติดตามจริงหรือเปล่า ถ้าใครไม่กดติดตามก็อดเหมือนเดิมนะครับ คิดดูดิ มีคนทำถูกคอมเมนต์แค่ 66 คนเองอะน้อยมากนะ อ่ะ กดสุ่มเลยแล้วกัน วันนี้ก็แจกแค่ตัวเดียวนะครับ Titan Sigma Man ได้เป็นน้องคนนี้นะครับ ติดตามมานานแล้วคลิปสนุกมากครับพี่ ขอให้ทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ น้องเป่าเป่าพี่อ่านถูกป่ะ ก็ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ ก็ถือว่าน้องทำกติกาครบนะแฮชแท็ก KaChaPond แฮชแท็กดวงซวยเกินนะครับ ไม่ได้ระบุเวลาด้วย ใครระบุเวลาก็อดไปเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ส่งเป็น Titan Sigma Man นะครับ ก็ราคาสูงแล้วกัน ตอนนี้ยังราคาสูงนะ พี่เพิ่งขายไป 2,800 กับ 3,100 อ่ะ ยังขายออกอยู่นะ ถ้าขายแบบถูกๆหน่อยก็ประมาณ 2,400 gem นะครับ ส่งเรียบร้อยเด้อ อ่ะ ทีนี้พี่ขอตัดเข้าสู่ช่วง fan art พากันวาดนะครับ รอบนี้งานดีเยอะมากเลย โอ้โห เปิดมาก็แบบเบิ่มๆคือลือสวยงามแล้วนะครับ ชอบเลย สวยมาก Shadow Fan Art นะฮะ ดูเคียวเขียนว่า KCP KaChaPond ด้วย แล้วมีหมวกอยู่ตรงเคียว โคตรโคตรรายละเอียดเยอะ ประเด็นคือข้างบน 2 ตัวนี้แม่งตีกันอีกแล้วเว้ย <laughs> เอาว่ะ คนแรกนะครับที่วาดสนิกี้สุดจัดเลย KaChaPond ร่างสาว รู้สึกลายเส้นน้องคนนี้พัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลย พี่เห็นตั้งแต่แรกๆแล้วคอปเตอร์ฟอร์ม4ตึงเกิน เดี๋ยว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  <laughs> หน้าจอนี่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ พี่รู้สึกแบบจะร้องเพลงว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเลย เอาวะ KaChaPond ร่างสาวเบิ้มสุดจัดเลย อันนี้ก็เป็นบอสทุกร่างในตรง Endless เนาะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ลายเส้นนี้ต้องเป็นของน้องคอสตาอยู่แล้วนะฮะ พี่ชอบตัว Force Skeleton Toilet อะแม่งดูดีมากเท่ แล้วก็ตัว Mutant นะครับ อันนี้ก็แบบสวยไปอีกแบบหนึ่งเลย ชอบชอบชอบกิจนี่เกียรติเป็นการส่วนตัว <laughs> DJ TV Man อู้น่ารักจัง โอ้โห อันนี้คือเรียกว่าของดีเลย อาหารสำหรับท่านค่ะ เหมือนตัวละครใน Chainsaw Man เลยอะสวยมากนะครับ wave 67 wave ที่มีไอกิจเวน <laughs> wave ที่ทำให้เราพ่ายแพ้กันหลายคนแล้ว ใครคือเกย์ซันต้าซันต้าแน่นอนซันต้ามันเกย์ตูดทุกคนอยู่แล้วเว้ย ขอโทษนะ น่ารักจังเชโดนี่มันตัวไททันคอกแมนร่างใหม่เหรอทำไมดูดีเท่จังเลย แล้วดูท่าถือดาบนี่อย่างตึงกลางอาณาเขตอารามส่งซ่อนเงียน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ซ่อนเงียนซะด้วย เท่มากครับอย่างชอบเลยซันต้า ความเดิมตอนที่แล้ว โอ้โห พี่กำลังโฟกัสอยู่ว่า story มันกำลัง ทำอะไรกัน สู้กัน เพราะว่า ทำคาถาเลเปคอนพัง โอเค จบ กลางอาณาเขตทำไมวันนี้มันมีคนกลางอาณาเขตเยอะจังวะ เสียงโลหิตจากขุมนรก พี่สัมผัสถึงมีม JJK จูจุสึไคเซนเต็มไปหมด Shotgun Cameraman ร่างใหม่นะเอาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวขาดเลย เนี่ยมีแต่มีม JJK <laughs> นี่ของดีเลย ตูดพี่ปอนนะครับ เป็นแมงมุมทีวีร่างซอมบี้ โอ้ ดีไซน์ออกมาเท่มากชอบรู้สึกตึงอะ่ะ แต่พี่กลัวรูตรงจอว่ะคาปิบาร่ากาชปอนพี่อะโคตรชอบเลยถึงขั้นที่แบบตั้งเป็นรูปโปรไฟล์โทรศัพท์อะคาปิบาร่าพี่ชอบไปเล่นกับน้องที่เขาเขียวเว้ยน่ารัก อันนี้คืออะไรอ่ะพี่น้องไม่เขียนรายละเอียดมาให้พี่ซะด้วยนะประเด็นแต่เห็นมีพี่อยู่ เอาว่ะ go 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 จะบวกอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นตัว Titan Present Man 2.0 นะครับ โคตรเท่ มันดูแบบตึงเกิน แกไม่รอดแน่เชฟ แกจะทำอะไรข้าได้อะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่บอกแล้ว fan art วันนี้แม่งมีแต่กลางอาณาเขต <laughs> พี่ปอนร่างเอเลี่ยน เอาว่ะI love โอเคเชโดอันนี้พี่ชอบพี่ชอบเอาไปเลย10กระโปรงนะครับ Chainsaw Man นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยพี่เป็นคนหนึ่งที่ดูอนิเมะเยอะมากแล้วชอบเรื่องนี้แบบสุดๆเลยเว้ย เอาว่ะกระชปอนกลางปีก เดี๋ยวมึงเจอกูอีสลัดผัก อันนี้ตัวผมอยู่ซ้ายบน โอ้โห เกิดมาเป็นดิกทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ <laughs> นี่น้องส่งมาอีกรูปด้วย น่ารักมากเลยนะครับ Toxic ยังดีกว่า พูดอะไรออกมานะ เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่ พี่หมายถึง Toxic มันต้นเกมดีกว่าไง แต่กลางเกม late game แอสโตมันดีกว่าอยู่แล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> แต่จริงนะแม่งเหมือนเป็นลูกรักของคนวาดอะแล้วแม่งแบบขโมยอาวุธคนอื่นเขาไปทั่ว Titan Cameraman อะโอ้วาดดีวาดดีเป็นร่างกาชปอนแบบสาวสวย สวยๆเลยเบิ่มเบิ่มแอสโตอัปเกรด Camera Woman สวยมากเลยนะครับ โอ้โห ชอบเลย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้ภาพยังดีอยู่เลย วาดครั้งแรกมาแบบติดตาเลย ตาบอด พี่นี่โฟกัสที่ตูดก่อนเลย อันนี้พยายามคิดว่ามันเป็นซันต้ากาเชฟเว้ยใช่ปะไม่รู้นะแอสโตอัปเกรด Titan Camera เท่เกินกาชปอนในร่างมังกร3หัวนะครับ Mutant Pumpkin อันนี้ก็เท่นะ เอาวะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับผมโคสึยูตะร่าง DJ TV Man เอ๊ะ อันนี้ลายเส้นน่ารักจังเลยอะชอบอะไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อน เช่นกันนะเพื่อน พี่ปอนกับพี่แคท จริงๆเนี่ยกลุ่มพี่จะมีอีกคนนึงนะครับ เป็นช่องแอกิ Channel ก็เขาทำ Minecraft ก็สามารถไปส่องได้นะครับ เนี่ยพี่แอกิเพิ่งทำคลิปไอเกม Adulty Trip กับแคทเทลเอง ก็สามารถไปดูได้นะครับผม แนะนำแนะนำสนุกมากทำไมเชฟต้องดูซันต้าดูหน้าซันต้าแม่งแบบสิ้นหวังเหลือเกินอู้เอาว่ะ เอาไปเลย10กระโปรงนะครับ ภาพสวยมากอันนี้ คือสัมผัสได้ถึงว่ารายละเอียดอะเยอะมาก แล้วก็มี 2 รูปใส่แว่นด้วยนะ อย่างเท่ DJ TV Woman นะครับ คือโฟกัสหลุดไม่ได้เลย สวยเกินเบิ่มๆเลย
<laughs> อุกะอุกะ ทีมระดับ basic เอาว่ะไม่เคยเห็น fan art วาดทีมแบบนี้นะ จริงๆ ขาที่ 3 ของพี่นี่มันไม่ได้ปิดแค่บริเวณนี้นะ คือมันครอบทั้งหัวเลยเว้ยมันกว้างมาก ทีมระดับ uncommon อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ชอบเลยแบบมันดูมีการหาข้อมูลแล้วก็เก็บรายละเอียดเยอะครับ ลูกรักคนใหม่ ใช่ลูกรักเลย แกคงรู้จะโดนอะไร เอาจริงพี่อ่านฟอนต์ไม่ออกเว้ย สีมันกลืนกับ background ไปหน่อย ไม่แล้วจะทำไมขาดขึ้น <laughs> ดุเกิน อันนี้KaChaPond แล้วก็น้องเขาวาดมาหลายผลงานมากนะครับ ก็ส่วนมากก็ไม่เกี่ยวข้องหรอกแต่ก็ดูเพลินๆดีนะฮะ น่าจะเป็นสไตล์การวาดของน้องเขาเนาะ อันนี้ตัว Mutant Pumpkin กับตัว Frost Skeleton ปะ It's gay time โอ้ เอาตูดมา เอาตูดมา จะไปไหนหรอ Engineer พาหมาไปวิ่งเล่นไงนั่นมารถถังไม่ใช่เหรอวะ โอ้KaChaPond ร่างสาว อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้สำหรับพี่คือเล็กไปเว้ยของพี่มันคองโกไซส์รู้จักเปล่าคองโกไซส์แกแพ้ฉันแน่เชฟ เอาว่ะอย่างเท่ ไม่มีทางฉันไม่แพ้แกหรอกนะซันต้า เรียกได้ว่าวันนี้คือมาเป็นมีมหลายเรื่องเชียว วันนี้วันเกิดผมครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ก็คงเป็นย้อนหลังเนาะสามพี่น้องไททันร่างล่าสุด เชนนี้มาเป็นแอนิเมชันว่ะ พี่เห็นเขาทำแบบเขาเรียกว่าปั้นหุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ปะการต่อสู้ระหว่างเชฟและซันต้าอย่างตึงแล้วก็มี Engineer เข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัดจบแบบงงๆร่างพี่ปอนแบบเซ็กซี่ต้องคอสเพลย์แหละ จริงๆเนี่ยเพื่อนพี่คอสเพลย์กันเยอะมากเลยเช่นช่องนี้นะครับ ไปตามได้นะ เชฟที่กำลังถือ Death Note และในใจพี่รู้ว่ามันคิดอะไร ถึงเวลาที่จะต้องตายนะซันต้าแกไม่รอดแน่ เออเอิมเออเออย้อนกลับ <laughs> แปะสีแดงสีใบซะด้วยนะทำไมฉันต้องมาเป็น bunny girl แบบนี้ What the fuck เป็นร่าง8บิตก็น่ารักอยู่นะ น่ารักจัง คุณเป็นคู่ที่ดีหึมเอื้อ <laughs> ซันต้าที่กำลังแทงก้นเชฟแม่งใจร้ายเกินอันเนี้ย <laughs> หึม สดชื่น อะไรวะเนี่ย นึกว่ากันดั้ม <laughs> เจโดมาแบบอูโน่ภาพสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมดีๆนะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่วาด fan art กันมาเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ